ปิดทั้งหมด
ที่ร้านนิกโมบาย เอามันจะไป เดี๋ยวเพื่อไปยืม
จึงได้ จึงทราบว่า
ทะเบียน หมายเลขทะเบียน
ร้านชา
ใหม่
ทำเบียนผู้บัญชาให้รับทราบ ซึ่ง นายกฤษดา
จีนเนาะเขา เน็ตแกเข้ามาอยู่จีนเนี่ย
อ่ะ
ซึ่ง
ซื้อมาส่งตัวนี้นะ อันหนึ่ง อ๋อได้ละโอ้บอกยังจำได้
อยู่ตัว
ถามหน่อยเราจะเอาเงินไปใช้ทำอะไร
สี่แยก ทีนี้ฉันก็ขอว่าเออหนูขอมอเตอร์ไซค์ขอว่าพอดีเจ๊เหนื่อยละนั่งรถของอะไรขอกลับมาก็ถึงของ เจ๊จะเตรียมมากับให้มาหน่อยเนี่ยเจ๊ฟังเนี่ย แล้วพอเฮียออกไปมันวิ่ง จับไอ้ไอ้อันนี้มือมันไวอ่ะ มันไปเลยไง เลยเลยเลย เอาอย่างนี้ไง มากับ มันได้ใจ ได้ใจคนเราทำมาอยู่เรามาเป็นไร
นะครับผม อ่าโอเคผ่านแล้วครับ อ่า